อย่าสูญเสียตัวตน เพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ สวัสดีค่ะ ชาวสวนยางทุกคนค่ะ วันนี้มีข่าวดีสาระดีๆมาฝากนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ นี่กรณีเกษตรกรที่ตกหล่นไม่แจ้งบัญชีรับเงินเยียวยาเกือบ สี่แสนราย ธกส.ขอให้เกษตรกรรีบเข้ามาแจ้งเลขที่บัญชีผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เพื่อรับเงินโอนภายในเดือนพฤษภานี้ เกษตรกรสามารถโทรศัพท์สอบถามหรือเดินทางไปขออุทธรณ์ด้วยตัวเอง ณ ที่ทำการทั้ง แปด แห่งได้แก่ หนึ่ง สำนักงานเกษตรอำเภอจังหวัด สอง สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด สาม สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด สี่ สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขต หรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้าน ห้า เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย หนึ่งถึงแปด และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลทราย ภาคที่ หนึ่งถึงสี่ หก สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด เจ็ด การยางแห่งประเทศไทย แปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่คอยให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหา พร้อมตอบข้อซักถามต่างๆให้แก่พี่น้องเกษตรกร และเมื่อยื่นเรื่องอุทธรณ์เสร็จแล้ว ถัดไปอีก แปด วัน เกษตรกรที่ยื่นเรื่องอุทธรณ์สามารถตรวจสอบสถานะของตนเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เช็คเงินเยียวยา ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม โอนอีกแล้ววันนี้ย้ำชาวสวนยางฟังทางนี้ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงติดตามตรวจสอบสถานะเช็คเงินเยียวยา ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รายละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีข้อมูลแล้ว หกจุดเจ็ด ล้านราย ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.โอนเงินแล้ว สี่จุดเจ็ด ล้านราย รวมมูลค่า สองจุดสาม หมื่นล้านบาท ส่วนรายชื่อเกษตรกรที่เหลืออีก สอง ล้านรายจะเร่งโอนเงินให้เสร็จภายใน ภายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ รวมถึงเกษตรกรอีกกลุ่มที่กระทรวงเกษตรกำลังเร่งสรุป ข้อมูลในการปรับปรุง ข้อมูลเกษตร ซึ่งจะส่งรายชื่อให้ธกส.ปลายสัปดาห์นี้ และจะเร่งโอนเงินให้เสร็จภายในเดือนนี้ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยาง นายณกร ตรรกวิรพัฒน์ รองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ด้านธุรกิจและ ปฏิบัติการ เผยความคืบหน้า โครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยาง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ว่าปัจจุบันทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางของกยศ มีจำนวนกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านราย ซึ่งกยศ.ได้ส่งรายชื่อทั้งหมดให้สำนักงาน เศรษฐกิจการเกษตร สสก เพื่อรวบรวมส่งกระทรวงการคลัง พิจารณาตรวจสิทธิ์ ตรวจสอบสิทธิ์โดยมีเกษตรกรชาวสวนยางได้รับเงินเยียวยาไปบ้างบางส่วน ซึ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยศ และ กรมส่งเสริมเกษตร กสก ในส่วนของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับ กยท หน่วยเดียว ข้อมูลล่าสุดได้รับแจ้งว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเปิดระบบให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไปและธกส.จะจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้ จึงขอให้เกษตรกรชาวสวนยาง อย่าตื่นตระหนก หากในเดือนนี้ตรวจสอบทางระบบไม่พบชื่อของตน อย่างไรก็ตามหากสิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วเกษตรกรชาวสวนยางยังไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาสามารถแจ้งอุทธรณ์ กับหน่วยงานที่รับ ขึ้นทะเบียนในส่วนกลางหรือภูมิภาคใกล้บ้านทั้งหกหน่วยงานได้แก่ หนึ่ง กยท จังหวัดสาขา สอง เกษตรจังหวัดอำเภอ สาม ประมงจังหวัดอำเภอ สี่ ปศุสัตว์จังหวัดอำเภอ ห้า ศูนย์หม่อนไหมภูมิภาค และ หก สำนักงานเกษตร เกษตรเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ในเวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกา สามสิบนาที ไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือที่ศูนย์ บริการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด โรคโควิด สิบเก้า ของกยท.
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สาม ห้า สาม สี่ หก เก้า และ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่เว้นวันหยุดราชการ ได้ถึงวันที่ห้ามิถุนถึงวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวเกษตรสวนยาง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Nan banna meang phetch ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ